ครับเชิญครับ
คือผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยสิ
ฟังความอีกความอีกข้างหนึ่งเอ้า
อ่ะ
วันนั้นเนี่ยลุงชัยที่เป็นเพื่อนของป้าเป้าเนี่ยแกมาก่อนแล้วคือลุงบังที่ว่าเกิดเรื่องชกต่อยกันนะแกไปยืมเชือกที่อยู่หลังมอเตอร์ไซค์แกจะมาผูกร่มลุงชัยแกไม่พอใจประมาณว่าเอ้ยของกูมึงจะเอาอย่างนี้ไปได้ยังไงลุงบังแกก็เลยกูคืนก็ได้อย่างงู้นอย่างนี้อยู่ๆลุงชัยแกก็จุดประเด็นเรื่องที่ว่าไปหาว่าลุงบังเนี่ยแกไปเห็นหีป้าเป้าแล้วคือลุงบังแกก็บอกโอ้ยใครๆเขาก็เห็นมันเห็นในไลฟ์สดหมดอะเห็นแม่งทั่วประเทศและลุงชัยเหมือนเกิดอาการหึงหวงอะแกก็โทรหาป้าเป้าไม่ถึง1
ครับ ครับ
นาทีป้าเป้าก็เดินมาจากทางสะพานชมัยทางทำเนียบพอเดินมาแกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแกก็โวยวายโวยเรื่องที่ว่ามีแต่คนเทแกด้วยกลุ่มกิจกรรมหน้าทำเนียบอะเพราะว่าแบบเอาเรื่องแกไปนินทาอย่างงู้นอย่างนี้ตี
ได้มีการนินทากันจริงไหมครับ
ไม่มีครับคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้คือมันมีนักข่าวที่ไลฟ์สดเนี่ยเขายักยอกของอะลุงบังเนี่ยแกไปถามมาจากเพจไหนเหมือนเขาจะไม่พอใจด้วยแหละก่อนหน้านั้นมันอาจจะสืบเนื่องมาจนถึงเรื่องป้าเป้าด้วยไงสักพักป้าเป้าแกก็โวยวายแกก็ไปหยิบขวดน้ำมาทีนี้พวกเราก็เข้าไปห้ามแล้วคือพี่เอ็มเนี่ยแกไม่ได้ล็อกคอนะ
ผมมีภาพอยู่เนี่ยเห็นชัดเจนว่าล็อกคออยู่เนี่ยดูซ้ำไหม
อันนี้ก็ไม่ได้เข้าฝ่ายใดด้วย แต่คือภาพของตำรวจก็มีด้วยสิแต่คือพยานตรงนั้นก็ยืนยันได้ว่าแกไม่ได้ล็อกคอแกจับแขนป้าเป้าเพื่อไม่ให้แกฉุนเฉียวไปมากกว่านี้แต่ป้าเป้าเขาก็สะบัดไปคว้าคอเสื้อของพี่เอ็มเนี่ยแล้วก็กระชากมาติดต้นไม้เลยขวดน้ำ
ป้าเป้าแกแรงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ไปแกทำงั้นจริงๆครับแล้วคือฝ่ายผู้ชายทางนี้แกก็มีสิทธิ์แค่จะห้ามแต่แกไม่ออกแรงต่อสู้อะไรกับแกเลยนะ
อ่ะแล้วโดนชกได้ไง
หน้าบวมกระดูกร้าวเนี่ยนะ
ฮัลโหล แล้วยายเป้าโดนชกได้ไง
คือด้วยความโกรธของแกด้วยอ่ะเมื่อมนุษย์เราโกรธมันก็มีแรงฮึดสู้อ่ะและแกก็เอาขวดน้ำเนี่ยฟาดฝ่ายพี่เอ็มแกก็ไม่ได้ตอบโต้ใดๆเลยแค่ว่าสะบัดตัวหนีนั่นก็คือจบไปละ
อยู่ ที่
อ้าวเดี๋ยวยายเต้าโดนชกได้ยังไง
กับพี่เอ็ม ป้าเป้าเย้เป้าจะเอาขวดน้ำไปฟาดลุงบังแล้วลุงบังป้องกันตัวด้วยการสะบัดแขนซ้ายแขนที่แกจะเอาขวดน้ำมาฟาดแล้วมันไปโดนตาของแกตรงขมับด้วยแกเลยล้มลงพื้นผมพูดเลยนะหัวไม่ได้ลงเพราะแกเอามือข้างซ้ายของแกเนี่ยยันพื้นไว้ไม่ถึง1
สะบัดแขน
นาทีเนี่ยแกก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาขวดน้ำไปไล่ฟาดจนแกเหนื่อยแกถึงได้หยุดแล้วก็ไปสน.นางเลิ้งเพื่อไปแจ้งความ
อันนี้เป็นภาพประกอบนะครับภาพประกอบ
ครับ
โดนมือสะบัดโดนมือสะบัด
โดนมือสะบัดภาพประกอบการโดนมือสะบัดนะครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาอ้วกเป็นเลือดเนี่ยจะว่ายังไง
แล้วเมื่อผมไปตามไปที่สน.เนี่ยแกไม่อยู่แล้วแกไปโรงพยาบาลก็รอแกแล้วแกอีกรอตั้งแต่ 11 โมงจนบ่าย 3แกก็ยังไม่มาถึงเราจะผิดหรือเราไม่ผิดก็ช่างเถอะผมจะขอขมาแกให้ฝ่ายเนี่ยไปขอขมาก็เลยตัดสินใจขับรถเนี่ยไปซื้อพวงมาลัยแล้วระหว่างที่ขับรถไปซื้อพวงมาลัยเนี่ยหลานแกก็โทรศัพท์มาพี่ต่อยคนแก่ได้ยังไง อย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยว่าเอ้ยผมมีหลักฐานนะมีคลิปมีพยานมีอะไรพร้อมเลยนะก็เลยไปเจอที่โรงพักพอไปถึงโรงพักฝ่ายเขาก็โวยวายโวยวายผมก็มีหลักฐานมีทุกอย่างครบตำรวจก็เลยพาไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดเขาก็ยอมสงบโดยดีแล้วเขาก็ลงบันทึกประจำวันว่ายายเขาโดนทำร้ายประเด็นมันอยู่ที่ว่าป้าเป้าเนี่ยไม่ปรากฏเลยแล้วก็ไม่ติดต่อมาหาด้วยผมก็เลยบอกผมจะไปเยี่ยมแกแต่ฝ่ายนู้นบอกว่าไม่ให้ทั้งที่ผมบอกแล้วว่าผมจะไปสงบศึกด้วยซ้ำไปขอขมาลาโทษแกผมจะให้แกแบบไปอโหสิกรรมแต่
อ่ะ อืม
แล้วมีการจะไปแจ้งข้อหาป้าเป้าเรื่องทะเลาะวิวาทที่สถานีตำรวจจริงไหมครับ
ฝ่ายร้านแกบอกว่าไม่ต้องไป ไม่มีครับ
เห็นตำรวจเขาออกมาอธิบายว่าคุณยังจะเอาอีกเหรอผมดูในคลิปไลฟ์ทั้งหมดนั่นแหละผมก็เห็นว่ามีการพยายามจะไปแจ้งความกับยายเป้าถ้ายายเป้าเอาเรื่อง
ไม่มีเลยครับติดต่อไปที่สน.นางเลิ้งได้เลยครับว่าฝ่ายผมไม่ได้มีใครไปลงบันทึกประจำวันที่จะแจ้งจับ
มีความพยายามจะไปเจรจากับตำรวจแต่ตำรวจออกมาเบรกบอกว่าคุณไม่ดูเหรอคุณผู้ชาย3คนจะมาแจ้งว่าถูกผู้หญิงคนเดียวทำร้ายร่างกายผมดูในคลิปมาหมดแหละ
ป้าเป้าแต่อย่างใดเลย ผมไม่ได้ลงบันทึกประจำวันไม่ได้แจ้งใดๆเลย
ทราบว่ายังไม่ได้ลงเพราะตำรวจมาเบรก
แล้วที่ไปสน. เนี่ยเพื่อไปรอป้าเป้าด้วยไม่ได้แจ้งเลย
อ่ะ โอเคอ่ะอีกคนจะ
ครับ
ครับผม
พูดเป็นใครเชิญครับ
ต่อยนะคะต่อย
โอเค
ครับผม
ภูเก็ตนะคะ
สวัสดีครับคุณต่อยครับ
ครับ
ต่อยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะอยากจะพูดขอเป็นกลางคือก็ไม่ทราบว่าจะพูดในสื่อได้หรือเปล่า
พูดได้ทุกเรื่องแหละ
พูดได้ครับ
คนฟังเขามีสติปัญญาที่จะวิเคราะห์กันอยู่อ่ะพูดไปเลย
เคย แต่ว่าเหตุการณ์นี้แกเคยพูดบอกว่าอยากจะ support เด็กๆแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคือมีเด็กออโต้เข้าไปร่วมด้วยจะพูดไงดีคือ
พูดไปเลย
ก็เคยบอกยายเป้าแล้วนะคะบอกว่ายายขอยายพักผ่อนได้เปล่าขอร้องยายให้พักผ่อนแกก็บอกว่าโอเครับปากแล้วแกจะพักผ่อนนะคะวันรุ่งขึ้นแกก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแกก็ไปที่วันที่เกิดเรื่องอะค่ะเสร็จแล้วก่อน
เดี๋ยวขอโทษฮะเพราะอะไรถึงอยากให้ยายเป้าพักผ่อนครับ
แกเหนื่อยมาเยอะแล้วค่ะแล้วตอนนี้แกก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์
รู้ยังไงว่าเขาเหนื่อยเขาออกมาทุกวันอะ
ก็เหนื่อยค่ะก็อยากให้แกพักผ่อนมั่งอะค่ะว่าพักผ่อนมั่งนะยาย
ทำไมตัวแกไม่อยากหยุดอะแกอยากจะออกอะยายเป้าแกอยากจะออกอะ
ก็แกเหนื่อยอะค่ะแกก็รู้จุดเพราะแกเหนื่อยเพราะแกขาแกก็ไม่ดีใช่ไหมคะขาแกก็ขยับไม่ได้ข้างหนึ่งนะคะข้างหนึ่ง
ครับ
อืม
แกจะยกขึ้นไม่ได้ก็ไปนวดให้แกนะคะก็บอกว่ายายพักผ่อนสักวันนะแกก็ไม่พักก็เกิดเรื่อง
เป็นความผิดของแกที่ไม่ยอมพักวันนั้น
แล้วเรื่องนั้น เอาจะให้พูดถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหมคะยายต้องฟังอยู่แน่เลยตอนนี้ยายต่อยขอพูดจริงๆนะคือยายต่อยก็รักนะคะน้องๆต่อยก็รักต่อยมาที่นี่ต่อยมา2 เดือนต่อยไม่ได้พบพ่อแม่ไม่ได้พบทางบ้านเลยนะคะต่อยขอพูดนะคะวันก่อนที่จะเกิดเรื่องนะคะยายพูดเองว่ามีคนจะมาจ้างยายราคา100,000 บาทแต่ยายไม่ทำเพราะยายรักประชาธิปไตยอันนี้คือเรื่องอะไรคะไอ้มันของใคร
อ๋อยายเป้าเคยเล่าแล้วเคยเล่าในรายการแล้วครับ
ที่มาจ้างยาย
แกเคยเอามาพูดให้ฟังแล้วมีคนจะจ้างให้หยุด
นะคะ แล้ววันรุ่งขึ้นก็เกิดเรื่องค่ะแล้วยายก็รับปากต่อยแล้วแกจะพักแล้วทำไมยายถึงไม่พัก
แกก็เลยเป็นคนผิดเลย
วันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแกผิดนะคะต่อยก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่มันไม่แต่ว่าต่อยขอให้จบได้ไหมคะเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้สื่อมันเยอะมากแล้วก็ช่องเจ๊กระเทยตอนนี้ก็เสียหายมาก
บอกให้พักไม่พัก
ผมไม่เคยไปโจมตีพี่กระเทยแม่ลูกอ่อนเลยนะครับ
ด้วย ต่อยขอ
อืม
แต่ในคอมเมนต์จะมีคำว่าช่องเจ๊กระเทยทั้งนั้นเลยค่ะ
คอมเมนต์ผมไปห้ามใครไม่ได้ แต่ผมยืนยันผมไม่เคยโจมตีใดๆต่อคุณ
ค่ะ
อืม
พี่กระเทยแม่ลูกอ่อนเลย
อืม
ก็ต่อยก็สงสารแกนะวันนี้ก็ไม่มีใครสนใจยายเลยต่อยต้องวิ่งไปส่งยายเพราะต่อยรักยายไงเรามาเพื่อต่อสู้กันแล้วนะคะต่อยไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องแบบนี้ค่ะ
คุณต่อยคิดยังไงกับข้อ3 เรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครับ
ขอให้จบได้ไหมคะ ขอโทษนะคะตอนนี้ต่อยพูดไม่ได้เพราะต่อยกลัวโดนจะกัดจะไปไม่ถึงเยอรมันนะคะ
หืม ไม่อันนี้มันเรื่องที่พูดกันได้ทั่วไปปกติครับเรื่องข้อ3มันไม่ได้ผิดกฎหมายครับการปฏิรูป
<laughs>
ยืนหยัดเหมือนเดิมค่ะ3ข้อค่ะ
สถาบันกษัตริย์
โอเค
สามข้อ
ยืนหยัดเหมือนเดิมค่ะ3 ข้อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เสียงใคร
ค่ะยังไงก็มั่นใจกับตัวเองค่ะว่า
โอเค
ค่ะ
ยืนหยัดมั่นใจ 3
ต่อย
แนวร่วมแนวร่วม
ข้อค่ะ
สามข้อค่ะ
โอเคโอเค
แชทบอกเขาฝากถาม
ต่อยขอนะคะต่อยขอให้จบได้หรือเปล่าคะ
ต้องอยู่ที่ผู้ถูกกระทำผมไปตัดสินอยู่ที่ผู้ถูกกระทำเขาโอเคหรือเปล่าเป็นสิทธิ์ของเขา
ค่ะแต่วันนี้เห็นพูดกันเยอะมากเรื่องยายเป้าอะค่ะเข้าใจกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อืมก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาพูดนะเออ
แต่ฟังความสองข้างนะ